สวัสดีครับสำหรับเช้านี้ก็จะได้มาร่วมทําบุญถวายพระตาหารเบอร์จังหันะครับน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและก็สังคบ,บูชาณะวะัดธรรมสบายตําบลน,นาครอำเพือแม่ทะจังหวัดลำ่างเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอน้องคุณน้ำหน้าทีสัดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุณพระรัตนไตยัยอันประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ขอจงบันดาลให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญททุก,ท,ก,ท,กทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอชุดต่อไปผมธีรพันธ์ลกสุกลุลสวัสดีครับ